สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูความโหดของพระรามเก้ากันนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ย ถ้าเราดูย้อนกลับไปดูพระรามเก้าเนี่ย มันวิ่งมาจาก สิบ บาทนะครับ พระรามเก้าเนี่ย ฐานมันอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูตามเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นแดงเนี่ย เห็นไหมครับ พระรามเก้าไม่เคยอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เลย ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดพีคที่สุดก็คือ น่าจะแถวๆนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดสาม จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ที่มันทิ้งลงมาทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นก็คือ ดูง่ายๆว่ามันเป็นการจบรอบขาขึ้นแล้ว คือเราทนทนทนถือมาตั้งแต่ สิบ บาทเนี่ย ยังไงตรงเนี้ยต้องยอมแพ้ ต่ำๆเนี่ยต้องยอมแพ้ ประมาณ สิบแปด บาท จริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะ สิบแปด บาทนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเห็นไหม พอมัน พอมันแทงทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย มาแล้วเนี่ย มันขึ้นแล้วมัน มันไม่ยอมยืนไปต่อ มันยืนแป๊บเดียวเนี่ย พอชกเด้งชน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า สีฟ้าเนี่ย ก็ลงกลับมาใหม่ อ่า ลง ลงไป พยายามเด้งกลับขึ้นมา ไม่ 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 ไม่ขึ้น ไม่ทะลุ ไม่ผ่าน ลงไปใหม่ เด้งขึ้นมา ลงไปใหม่ ไม่ผ่าน คราวนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อย คือ สิบแปด นี่คือแนวต้านที่แข็งแกร่งมากเลย ทำไงก็ไม่ผ่านที คราวนี้ลง ลงลงแล้วขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พยายามไปเทสเนี่ย เทสแค่ตรงเนี้ย ไม่ยอมผ่านเสียทีเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงเนี้ย ที่ สิบเจ็ด สิบแปด บาทเนี่ย พอไม่ผ่านปุ๊บทิ้งเลย ทิ้งมาเรื่อยๆ ค่อยๆ ซึม ซึม ซึมไหล ซึม แล้วก็ไหลลง จนนี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิบสี่ พฤศจิกาเนี่ย โอ้โห ทิ้งพรวดเดียวเลย โหดมาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาต่ำสุด สิบสาม บาท ในใจก็ลังเลครับว่าคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยว่า เออ โอ้โห ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย แต่เพื่อนๆดูวันต่อไป วันต่อมาคือวันที่ตลาดเขียวสดใส ดูมันดีด จาก สิบสามจุดหนึ่ง ต่ำสุดนะ จนมาถึงวันนี้ปัจจุบัน สิบสี่ สิบสี่จุดสี่ ใช้เวลา สองวัน ขึ้นมา บาทกว่า บาทกว่านี่คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สุดยอดเลย ถ้าได้อย่างนั้นเนี่ย โอเคเลย แต่มันก็ยากครับ เพราะว่าสถานการณ์ในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ใครมองว่า โอ้ ลงแน่เลยถ่างขนาดนี้ เพื่อนๆดูดิ ถ้าถ้าเราปิดตาไปเนี่ย ความถ่างของมันดูไม่งัดเลยนะ แต่วันรุ่งขึ้นนี่มันงัดคืนทันทีเลย โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ วันต่อไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันโหดจริงๆ มันเปิดโดดออกมาเลยในวันนั้น เนี่ย ปิด ปิดลงมาเงี้ย วันรุ่งขึ้นเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย วิ่งขึ้น แต่อันนี้มองว่าเป็นการเด้งระยะสั้นเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า มัน มัน แท่งเนี้ยมันอยู่เหนือแท่งนี้แล้ว คือมันปฏิเสธการลงแล้วตอนนี้แล้ว ก็ พิจารณาเข้าซื้อก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดมันลงกลับมาตรงนี้อีกก็คงจะต้องออกออกมาดู ดูทิศดูทางก่อน ว่าทำไมมันถึง ไม่ยอมกลับขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันลงมาแรงมาก มันลงมาแรงมาก อาจจะมีคนติดดอยรอขายใส่อยู่ ยังไง ก็ขอจบการวิเคราะห์พระรามเก้าณ ปัจจุบันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ